สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารเอกเขนกที่สวยงามมากๆ และนี่คือจุดเด่นที่อยากให้ทุกคนรู้จัก แพลอยน้ำที่ทั้งติดตั้งง่าย ใช้งานสะดวก และปลอดภัยสุดๆ ตัวนี้ผลิตจากพลาสติก HDPE คุณภาพสูง แข็งแรง ทนต่อรังสี UV และน้ำทะเล สัมผัสแล้วรู้สึกได้เลยว่าเนื้อวัสดุแน่น ไม่ยวบ และที่ชอบมาก คือตัวล็อกแน่นหนา ขยายต่อเพิ่มก็ง่าย เหมาะกับพื้นที่ที่ปรับเปลี่ยนบ่อย มาดูการใช้งานจริงเลยค่ะ จะเดินจะวิ่ง หรือแม้แต่จะเข็นของหนักๆ ก็ยังมั่นคง เหมาะมากสำหรับเป็นโป๊ะลอยน้ำหน้าร้านอาหาร หน้าบ้าน หน้ารีสอร์ทค่ะ ข้อดีของตัวนี้ค่ะ รองรับน้ำหนักได้มากถึง 540 กิโลกรัมต่อ 1 ลูก หรือ 375 กิโลกรัมต่อตารางเมตร พื้นผิวออกแบบมาให้ไม่ลื่นแม้ตอนเปียก ทนแดด ทนฝน ใช้งานกลางแจ้งได้ตลอดปี อายุการใช้งานยาวนาน คุ้มค่าการลงทุนมากๆ ความปลอดภัยก็จัดเต็มค่ะ สามารถติดตั้งราวกันตก มั่นใจได้ว่าเด็กๆ หรือผู้สูงอายุก็ใช้งานได้สบายใจค่ะ โดยรวมแล้ว ถือว่าเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก ทั้งแข็งแรง ยืดหยุ่น ใช้งานง่าย และดูแลรักษาสบาย ไม่ต้องกลัวสนิมหรือผุ ใครที่กำลังมองหาโซลูชันสำหรับพื้นที่ริมน้ำ ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ